สวัสดีครับ อยู่กับผม Riukung Gamertv นะตอนนี้ก็อยู่ในเกม Dead Trigger สอง เกมนี้ผมก็ได้เล่นอะไรมันนิดๆหน่อยๆนะครับกับเกมนี้มา พีกัน ก็เล่นช่วง mission แรกๆไปนะ ก็ขออภัยที่ผมไม่ได้กด cast ให้ดูนะฮะกับเกม Dead Trigger นี้ ฮะเรา ที่ผมเล่นมาผมก็ช่วยอีนี่มานะฮะ ทั่วโลกเลย นี่มันเหี้ยจริงๆเลยนะ ทั้งโลกจะติดเชื้อไวรัส นะผมก็ได้เล่นจบไปสาม mission แล้วนะ อยู่ใน mission ที่สี่ โหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วก็เร็วๆสิเอ๊ะ
ว่าจะเล่นด้วยได้สตาร์วอล
เดี๋ยวค่อย เล่นแป๊บนึง พี่ cast เกมอยู่เห็นไหมเนี่ย
What do we have here?
อะไรมึง
Enter the world of pain.
อะไรมึง โอ้อะไร ก่อนเข้าได้ไหมเนี่ย เอ้ยเยสสร้างได้ด้วยป้องกันเหรอ
เออเอาไว้ตรงก่อน
อะไรจะเข้ามาจะเข้ามา ไม่เอา เกมนี้ระบบเกมแล้วก็ไม่ต้องกดยิงเองนะฮะเข้าไปใกล้ๆตัวซอมบี้มันก็สามารถยิงได้เลยฮะเห็นไหมฮะ ยังไม่ได้คลิกอะไรเลยนะผมปะผมปล่อยเมาส์ผมใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวก็ได้นะเนี่ยเกมนี้ ก็ง่ายๆฮะ เฮ้ยเสียงปืน ยิงได้ไหมเนี่ยยิง ไม่ได้ เฮ้ยนี่กรอกกระสุนก็เข้าไปก็เพื่อ reload กระสุน ก็คือ ammo box นั่นเอง
มันแบบว่า
สร้างกำแพง เออสร้างกำแพงอีก เสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ย อ้าวมันต้องเดินกลับไปเหรอเดินมาผิดทางตลอดเลยเหรอ reload reload ก็กดตัว R เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยตัวแตกแล้วไอ้ โง่ไอ้โง่ ปืนพก วิ่งไปที่รถเหรอ ไปที่รถไปที่รถแล้วแล้วแล้วอุ้ยเกะกะ บอกเลยเยอะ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  โอ้ยโอ้ย เชื่อว่าผิดทางเหรอ โอ้ยผมจะพยายามไม่บูนะเพราะกระสุนเราเหลือน้อยแล้วเต็มที เฮ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรไม่ต้องเลย นั่นแหละ
Ah, there you are.
ผ่านแล้วจ้า mission complete เอ้ย ถูกแล้ว continue นี่แฉลงเหรอทำไม
เริ่มใหม่เหรอ
เงียบเดี๋ยวพูดเลย เอ๊ เย้แต่ปืนใหม่มานี่ใครเนี่ย หรืออะไร เอ็ม พี ห้า เค เหรอ เอ้ได้มาแล้วจ้า เอ้ยปืนใหม่ไม่ต้องใช้ปืนพกกากเกลื่อนๆนั่นแล้วสินะ มา mission ที่ห้า normal ไม่ยากไม่ง่าย ดาวน์โหลด เยส นี่เป็นไงล่ะเทพล่ะกดขวาโอ้เยสเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ที รอรอด้วยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเขาว่ายิงน้อยยิงน้อย ไม่พูดเล่นน้อยกูยิงน้อย มาดิ มาดิเอ้ยตายเอ้ย เอ้ยตายซะตายไหม อืมอืม อืมเกือบ เออมาดิมาดิมาสิ ไปได้ไหมไม่ได้เลย เอ้ยตายตายตายให้หมด อย่างเงี้ยไปได้ไหม ไม่ได้ ไปได้ไหมไม่ได้ ไปผมต้องมีอะไรแปลกใหม่มาเนี่ย เดี๋ยว กดกำบัง ทำกระสุนแล้วแล้วแล้ว เฮ้ย ตัวเลยเฮ้ยเข้ามาไม่กลัวหรอกมี เอ็ม พี ห้า เค กลัวไหมกลัวไหม เอ๊ะทำไมเป็นทางโล่งๆอย่างนี้วะ
Well, I'll be damned. You're the rescue team?
Come on.
No problem. Let's make a run for it.
ผมกันให้
Lock and load.
เร็วๆรีบไปแล้ว ไม่มีเวลาแล้วนะ ไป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 
ลืมกดขาย
Feel free to stock up on ammo.
Let's move.
เดี๋ยวเราคุ้มกันให้อยู่เร็วดิโอ้โหเห็นไหมออกมามันยุ่งยากปะเนี่ยโอ้ย เหนื่อยใจจริง อะไรมีเข็มเก้านะทำไมเยี่ยม มาดิ อย่าคิดว่ายิงหัวไม่โดนอย่าคิดว่ายิงหัวไม่โดน
Might come in handy.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเต็มเลยเนี่ย เห็นไหมเป็นผมชักช้าเนี่ยก็ ตกไปตกไป โอ้ยชาตินี้จะตายไปนะไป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 
Might come in handy. Want some?
รออยู่ใหญ่วิ่งมาดิ รออะไรแล้ว โอ้ โห รถเว้ยรถเรานี่หว่ารถ รถตอนที่เราขี่หนีไอ้ยักษ์ใช่ป่าวะ
All right, we've made it. Thanks.
Mission Complete ผ่านด่านอีกหนึ่งด่านนะฮะโอเคหรือจะเรียกว่าผ่านอีกหนึ่ง mission ก็ได้
Okay.
mission ต่อไปครับ เพ เพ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 
Love big guns.
นะสัปดาห์นี้ก็ อะไรคลิกซ้ายเพื่อยิงอ๋อโอเค ย้ายมันเข้ามาในเลเซอร์นี้ได้ โอ้โหเข้าไปจริงเหมือน Sniper Elite เลยอะยิงใคร โอ้โหขาขาดกันเลยทีเดียว นี่เย็ด นี่อีกนัดหนึ่งครับ ปุ้มโดนไหมโดนตัวหนึ่ง นี่เหรอ
I'll take that.
นี่ยิงเข้านมกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเข้ามา เออเข้ามาก็หัวขาดสิครับโอ้โหกิ้งเป็น ยิงแขนอือหือ หัว หัวดินี่ โอ้หัวขาดกัน อีกนัดไหมเยสเคใส่แม่งโคตรแรงไอ้เหี้ย อือหือ เดินมาไหมไม่อาจบ้านนานวลน้องขาขาดกันเลยสินะ เฮ้ยอุ้ยเชี่ยพลาด โอ้โหเอ้ยเวลาหมดแล้ว ยิงยิง ยิงถังระเบิด ตัวนึงตัวนึง เออเฮ้อ หัวขาดกันเลยทีเดียวยิงถังระเบิดเล่นอีกสักนัดหนึ่ง
มันมา
ผ่านแล้วจ้า
อยากเป็นเหรอ
เย้ ได้หกร้อยสามสิบสี่บาท เหลือ หกร้อยสามสิบสี่ดอลลาร์นั่นเอง
ถ้าซอมบี้กินเยอะเท่าไหร่กินเงินเยอะเท่านั้นใช่ปะ
เฮ้ยนี่ใครเนี่ยเป็นใครไม่เคยรู้จักมันเลย เล่น mission ต่อไปกันเลย แล้วก็เป็น mission ต่อไปแล้วจ้า
ถ้ายิ่งซอมบี้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นก็ได้เงินเยอะใช่ปะ
Here I come.
เงียบๆนะ ไปแล้วจ้า มีเสียงซอมบี้ใกล้ๆ อะไรอะไร ไปยืนหัวถูกก็เสร็จดีครับ เข้ามา เป็นหัวรอเลยเป็นไงล่ะ
Might come in handy.
เฮ้ย ฟาดทีเดียวตายดีครับ
Might come in handy.
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไปไหนอะตรงนี้เหรอ
Thanks.
โอ้ แสงแดด แสงแดดแช่อุ้ยโอ้โห เลือดลดด้วยเหรอ โอ้โหตกใจอ่ะ มาไหม รู้เปล่าเป็นใครกูเป็น Riukung Gamertv ด้วยเว้ย อย่าเข้ามาใกล้หนูเลย
All done.
กันไว้ก่อนเพื่อป้องกันความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน นี่ แก้ถ่ายแล้วแก้ถ่ายแล้ว
Damn it, I smell
เจออะไรอ่ะ ยิงเด็ดตายอ่ะ เฮ้ยถังถังถัง เยี่ยม ได้ละ เอาไว้ทำอะไรวะ นี่ ไม่มี ไม่ได้
Oh, hello. How's it going?
เฮ้ยมันเข้าไปอยู่นี้ได้อ่ะ โอ้โหแม่งอ้น ทำทำไปได้ไงเขาไปอยู่ในตู้เย็นโอ้ย เย่ไอเทมใหม่เยอะแยะเลย
Yes.
นี่ งั้น part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฮะ สวัสดีครับ Goodbye